วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะมาพบกันแบบนี้นะก็มีเรื่องราวนะเรื่องเรื่องเล่านะครับในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะแล้วก็บางทีนะหลายต่อหลายตอนก็มีเรื่องราวของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้ามานะเกี่ยวข้องด้วยนะครับอยู่บ้างนะทั้งหมดนี้อยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดนะครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้าไปอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทางนะของทาง RMUTP Live แห่งนี้นะครับไม่อยากให้พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆก็อย่าลืมเลยนะครับมาที่ใน YouTube RMUTP Live แล้วกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับนะบอกไว้แล้วนะครับนะสำหรับวันนี้วิทย์ดีเด็ดนะครับช่วงวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของหนึ่งทศวรรษครับหนึ่งทศวรรษเปิดฟ้าส่องโลกดาราศาสตร์เปิดโอกาสเรียนรู้ทั่วล่านะครับสดร.หรือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนกระจายโอกาสการเรียนรู้สู่หกร้อยหกสิบโรงเรียนทั่วประเทศนะถือว่าเป็นการขยายโอกาสเนาะในเรื่องราวของแวดวงดาราศาสตร์นะครับให้ทั่วประเทศได้เรียนรู้กันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับวันนี้มีเรื่องราวจากจังหวัดตรังครับเทศบาลนครตรังดำเนินการขุดลอกวัชพืชในสระน้ำรอบสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ เก้าสิบห้า เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำเพิ่มทัศนียภาพและส่งเสริมระบบนิเวศในพื้นที่เรื่องราวรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิสดาโลกครับมีเรื่องราวของรถมินิแวนไฟฟ้าครับนวัตกรรมขนส่งอัจฉริยะเพื่อสิ่งแวดล้อมนะน่าสนใจอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้นะผลิตเรื่องราวของนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมในเยอะแยะมากมายนะครับยานพาหนะก็ถ้า นะคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดมาโดยตลอดก็เห็นว่าก็จะมีการนำเสนอเรื่องของยานพาหนะนะผลิตออกมาเพื่อที่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเยอะแยะเลยทีเดียวเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับสำหรับเรื่องรถมินิแวนไฟฟ้าในช่วงของวิทย์สถานโลกช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับวิทย์หน้าหนึ่งในวันนี้อย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการครับเรื่องราวของหนึ่งทศวรรษนะเปิดฟ้าส่องโลกดาราศาสตร์เปิดโอกาสเรียนรู้ทั่วหล้านะครับสดร.หรือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนกระจายโอกาสการเรียนรู้สู่หกร้อยหกสิบโรงเรียนทั่วประเทศเลยนะครับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือสดร.นะหรือว่า NARIT นะครับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะครับได้กล่าวถึงสิบปีหรือหนึ่งทศวรรษแห่งความภูมิใจดาราศาสตร์เบ่งบานทั่วไทยกระจายโอกาสการเรียนรู้ดาราศาสตร์ครบรอบหนึ่งทศวรรษมอบกล้องโทรทัศน์ไปแล้วกว่าหกร้อยหกสิบโรงเรียนครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศด้วยนะเกิดเครือข่ายดาราศาสตร์สร้างครูแกนนำชมรมโครงงานและกิจกรรมดาราศาสตร์ในชุมชนอย่างแพร่หลายสร้างความตระหนักและความตื่นตัวด้านดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสู่สังคมไทยครับดอกเตอร์สรันโปสยจินดาผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือสดรนะก็บอกว่าปีนี้ครบรอบสิบปีครับที่สดรดำเนินโครงการกระจายโอกาสการเรียนรู้ดาราศาสตร์เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเปิดฟ้าส่องโลกดาราศาสตร์เปิดโอกาสเรียนรู้ทั่วหล้าจากจุดเริ่มของโครงการตั้งใจมอบกล้องโทรทัศน์และสื่อการเรียนรู้ดาราศาสตร์พร้อมฝึกอบรมการใช้งานเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุหกสิบพรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจนถึงปัจจุบันในปีนี้เลยนะได้คัดเลือกโรงเรียนเพื่อรับมอบกล้องโทรทัศน์เพิ่มอีกห้าสิบโรงเรียนรวมระยะเวลาสิบปีมอบไปแล้วกว่าหกร้อยหกสิบแห่งครอบคลุมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของไทยครับซึ่งดอกเตอร์สรันกล่าวเพิ่มเติมนะว่าโครงการนี้ประสบผลสำเร็จเกินคาดรู้สึกภูมิใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่โครงการนี้ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโรงเรียนมีความตื่นตัวในการเรียนการสอนดาราศาสตร์เกิดชุมนุมดาราศาสตร์ในโรงเรียนขยายเป็นเครือข่ายจัดกิจกรรมสังเกตการดาราศาสตร์ในชุมชนสิ่งสำคัญที่สุดคือนักเรียนมีอุปกรณ์เครื่องมือสำหรับทำโครงงานที่เกี่ยวข้องกับดาราศาสตร์ได้ที่ผ่านมาได้สร้างครูแกนนำจัดกิจกรรมดาราศาสตร์ในโรงเรียนและชุมชนมากกว่า หนึ่งพัน คนเกิดกิจกรรมดาราศาสตร์รวมแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่น กิจกรรมจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจด้านดาราศาสตร์ให้กับครูนักเรียนตลอดจนประชาชนชาวไทยอย่างแพร่หลายในวงกว้างแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์ดาราศาสตร์จะเกิดจุดสังเกตการณ์ดาราศาสตร์หลายร้อยจุดกระจายไปในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนอกจากนี้ในช่วงสามปีที่ผ่านมาครับสดรยังต่อยอดขยายผลเกิดเป็นโครงการท้องฟ้าจำลองเพื่อการเรียนรู้ระดับโรงเรียนมอบชุดท้องฟ้าจำลอง ดี ไอ วาย นะ ดี ไอ วาย เลยนะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่ เมตรปัจจุบันมอบแล้วรวม ร้อยสามสิบ โรงเรียนนะครับครอบคลุมพื้นที่ หกสิบ จังหวัดอีกหนึ่งโครงการที่จุดประกายสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ได้อย่างได้เป็นอย่างดีเลยนะซึ่งจะดำเนินการควบคู่ไป ควบคู่กันไปนะอย่างต่อเนื่องเช่นกันและหวังว่าทุกโรงเรียนที่ได้รับสื่อการเรียนรู้ดาราศาสตร์เหล่านี้จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อมอบโอกาสการเรียนรู้สู่เด็กและเยาวชนไทยกระจายไปในทุกไปทุกพื้นที่นะฮะทั่วประเทศให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทางด้านนายนรุชัยสุนทรานนะครับรองจากโรงเรียนชลประทานวิทยาจังหวัดนนทบุรีบอกว่าโรงเรียนเพิ่งก่อตั้งชมรมดาราศาสตร์เป็นครั้งแรกแต่ยังไม่มีกล้องโทรทัศน์ซึ่งเป็นสื่อการเรียนรู้ที่ควรมีในชมรมจึงสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อขอรับกล้องโทรทัศน์มาใช้ศึกษาดาราศาสตร์และจัดกิจกรรมในโรงเรียนนอกจากนี้ครับยังสนใจศึกษาเรื่องสภาพแสงที่มีผลต่อการดูดาวเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ชานเมืองและมีมลภาวะทางแสงค่อนข้างมากนะครับการได้รับกล้องโทรทัศน์จะทำให้ต่อยอดไปทำโครงงานเรื่องดังกล่าวได้นะขอขอบคุณโครงการของสดรที่สนับสนุนการเรียนการสอนดาราศาสตร์เช่นนี้ทางด้านนางสาววิภาวรรณปานเนาจากโรงเรียนบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นบอกว่านะครับนะก็ได้เข้าร่วมนะครับกิจโครงการของสดรโดยเริ่มจากโครงการอบรมครูเชิงปฏิบัติการด้านดาราศาสตร์ขั้นต้นประสบการณ์ที่ได้รับนั้นทำให้อยากต่อยอดไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างจึงได้เข้าร่วมโครงการอบรมครูเชิงปฏิบัติการด้านดาราศาสตร์ขั้นกลางต่ออย่างไรก็ตามโรงเรียนยังไม่มีอุปกรณ์หรืออะไรที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์มากนักจึงพยายามจัดกิจกรรมในโรงเรียนมากขึ้นนะอย่างเช่นค่ายดาราศาสตร์จนกระทั่งได้รับกล้องโทรทัศน์จากสดรในโครงการครั้งนี้หลังจากนี้ครับจะนำไปจัดกิจกรรมในโรงเรียนเป็นสื่อการเรียนการสอนรวมถึงจะออกไปจัดกิจกรรมในชุมชนด้วยสำหรับปีนี้เป็นปีที่สิบของโครงการแล้วขอแสดงความยินดีกับสดรที่ทำโครงการดีๆมาจนถึงตอนนี้ทางด้านนายอภิวัฒน์จินตะจากโรงเรียนบ้านบางแก้วจังหวัดพังงานะบอกว่ารู้สึกดีใจนะครับที่จากนี้เด็กๆในโรงเรียนและชุมชนของตนจะได้มีโอกาสเรียนรู้ดาราศาสตร์หลังจากที่ได้ย้ายกลับไปอยู่โรงเรียนในภูมิลำเนาที่อำเภอกระปงเมื่อกลับไปจะนำกล้องโทรทัศน์ไปจัดกิจกรรมให้นักเรียนและชุมชนรวมถึงประชาชนที่สนใจเพื่อให้ได้เข้าถึงดาราศาสตร์กันมากขึ้นอยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะยังมีครูวิทยาศาสตร์อีกจำนวนมากที่สนใจนำกล้องโทรทัศน์ไปเป็นสื่อการเรียนรู้ดาราศาสตร์ให้กับนักเรียนทางด้านนางสาวกชพรคิดดีจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีจังหวัดลำปางเนี่ยก็บอกว่าครั้งนี้เป็นการเข้าร่วมโครงการครั้งที่สองเนื่องจากได้ย้ายโรงเรียนสำหรับครั้งแรกที่รับมอบกล้องโทรทัศน์จากโครงการได้นำกลับไปจัดกิจกรรมที่โรงเรียนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนและขยายไปสู่การจัดกิจกรรมในชุมชนรวมถึง โรงเรียนโดยรอบนะครับซึ่งรู้สึกว่าได้กระจายโอกาสการเรียนรู้ดาราศาสตร์และส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างแท้จริงพอย้ายโรงเรียนจึงตัดสินใจสมัครเข้าร่วมโครงการอีกครั้งเพื่อนำกล้องโทรทัศน์กลับไปจัดกิจกรรมในรูปแบบเดียวกันเริ่มจากส่งเสริมให้นักเรียนสร้างชมรมดาราศาสตร์และจัดกิจกรรมในโรงเรียนจากนั้นออกไปสู่ชุมชนโดยจะร่วมกันกับโรงเรียนเครือข่ายดาราศาสตร์ในจังหวัดลำปางนะนอกจากนี้ครั้งนี้ยังได้ยังตั้งใจนะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำโครงงานดาราศาสตร์เพิ่มเติมนำไปต่อยอดด้านงานวิจัยในโรงเรียนขอขอบคุณสดรที่มอบโอกาสการเรียนรู้ดาราศาสตร์ให้กับโรงเรียนทั่วประเทศมาตลอดสิบปีเป็นโครงการที่ดีมากจริงๆสำหรับพิธีมอบกล้องโทรทัศน์และสื่อการเรียนรู้ดาราศาสตร์นะครับพร้อมฝึกอบรมการใช้งานโครงการกระจายโอกาสการเรียนรู้ดาราศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้จัดขึ้นนะเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะเมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับณอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และโรงแรมกรีนเลครีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งมีครูเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนห้าสิบโรงเรียนจาก สามสิบสาม จังหวัดกิจกรรมประกอบด้วยพิธีมอบกล้องโทรทัศน์อบรมการติดตั้งอุปกรณ์สำหรับสังเกตการณ์ภาคกลางวันฝึกปฏิบัติการใช้งานกล้องโทรทัศน์สำหรับสังเกตการณ์ในช่วงกลางคืนนะอบรมการใช้งานซอฟต์แวร์ทางดาราศาสตร์ฝึกวางแผนการจัดกิจกรรมดูดาวเวิร์กช็อปโครงงานดาราศาสตร์เบื้องต้นนอกจากนี้นะครับในคืนวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานี่เองยังตรงกับวันสังเกตการณ์ดวงจันทร์สากลนะครับนะซึ่งเป็นแคมเปญของ NASA นะที่เชิญชวนทั่วโลกร่วมชมดวงจันทร์พร้อมกันครูทุกคนนะจึงได้ร่วมจัดกิจกรรมสังเกตการณ์ดวงจันทร์ด้วยกล้องโทรทัศน์ที่เพิ่งรับมอบให้กับประชาชนผู้มาร่วมชมดวงจันทร์ณหอดูดาวอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรครับสำหรับกล้องโทรทัศน์ในโครงการเป็นกล้องโทรทัศน์ชนิดดอบโซเนียนนะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสิบนิ้วสดรร่วมกับบริษัทผู้ผลิตคนไทยครับออกแบบสร้างและพัฒนาจนได้กล้องโทรทัศน์ฝีมือคนไทยต้นทุนต่ำแต่คุณภาพสูงใช้งานง่ายเหมาะสำหรับการใช้งานในโรงเรียนสามารถสังเกตการดาราเอ่อดาวเคราะห์นะครับดวงจันทร์ดวงอาทิตย์รวมถึงวัตถุท้องฟ้าในห้วงอวกาศลึกนะอย่างเช่นกาแล็กซี่เนบิวลากระจุกดาวนะแล้วก็อื่นๆมีอุปกรณ์เสริมนะอย่างเช่นชุดเลนส์ใกล้ตาชุดอุปกรณ์เพิ่มกำลังขยายพิเศษนะแล้วก็สามารถนำกล้องถ่ายภาพดิจิทัลมาเชื่อมต่อเพื่อบันทึกภาพวัตถุท้องฟ้าต่างๆได้ใช้เก็บข้อมูลทำโครงงานจัดกิจกรรมและเป็นสื่อการเรียนรู้ดาราศาสตร์ได้นอกจากนี้กรณีที่เสียหรือว่าชำรุดเนี่ยสดรยินดีซ่อมให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะโดยมุ่งหวังให้ครูและนักเรียนนำไปใช้จริงให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งในโรงเรียนและก็ชุมชนด้วยนะทั้งในโรงเรียนเลยแล้วก็ชุมชนนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับนะที่ทางสดรนะครับได้ นะมีส่วนร่วมในการมอบกล้องโทรทัศน์นะครับมอบสิ่งดีๆมอบโอกาสนะครับในการเรียนรู้ทางด้านดาราศาสตร์ให้กับโรงเรียนนะครับกระจายไปทั่วเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็คาดหวังว่าก็น่าจะมีอีกหลายโรงเรียนครับที่จะมีโอกาสได้ นะครับได้รับกล้องโทรทัศน์ได้รับโอกาสดีๆในการเรียนรู้ในเรื่องราวของดาราศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะครับทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ นะทีมงานทุกๆฝ่ายเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของ NARIT หรือว่าสดรหรือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนในครั้งนี้ด้วยนะขอให้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปตรงนี้เป็นการมอบโอกาสให้กับนะทุกๆโรงเรียนนะครับในทั่วประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดถ้าเป็นไปได้นะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งเรื่องราวของหนึ่งทศวรรษนะหรือว่าสิบปีนะครับเปิดฟ้าส่องโลกดาราศาสตร์เปิดโอกาสเรียนรู้ทั่วหล้าสดรกระจายโอกาสการเรียนรู้สู่หกสิบ เอ่อหกร้อยหกสิบโรงเรียนทั่วประเทศเลยนะครับนี่คือวิทย์หน้าหนึ่งช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยนะหรือช่วงต่อไปเนี่ยแหละนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของจังหวัดตรังนะครับเทศบาลนครตรังดำเนินการขุดลอกวัชพืชในสระน้ำรอบสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เก้าสิบห้าเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำเพิ่มทัศนียภาพและส่งเสริมระบบนิเวศในพื้นที่รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวมาฟังต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับนะสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live แล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังนะสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะติชมรายการแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้สะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญเลยคุณผู้ฟังนะฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าอย่าลืมเลยนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่วงวิทย์ทั่วไทยวันนี้เรื่องราวจะพาคุณผู้ฟังไปที่จังหวัดตรังนะครับเทศบาลนครตรังครับดำเนินการขุดลอกวัชพืชในสระน้ำรอบสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เก้าสิบห้าเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำเพิ่มทัศนียภาพและส่งเสริมระบบนิเวศในพื้นที่ดอกเตอร์สัญญาศรีวิเชียรนายกเทศมนตรีนครตรังบอกว่าเทศบาลนครตรังได้เร่งดำเนินการขุดลอกวัชพืชในสระน้ำรอบสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เก้าสิบห้าเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำเพิ่มทัศนียภาพและส่งเสริมระบบนิเวศในพื้นที่ โดยโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาและดูแลพื้นที่สีเขียวของเมืองนะซึ่งมุ่งรักษาสวนให้เป็นปอดและสถานที่พักผ่อนที่มีคุณภาพสำหรับประชาชนรวมถึงอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่ของนกหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะทั้งนี้ในการดำเนินงานได้ใช้เครื่องมือที่เหมาะสมเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมพร้อมวางแผนติดตามผลและบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องเทศบาลนครตรังครับจึงขอเชิญชวนประชาชนนะร่วมดูแลรักษาความสะอาดและอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่ของสัตว์เพื่อให้เป็นพื้นที่สีเขียวที่ยั่งยืนสำหรับชาวตรังนักท่องเที่ยวและสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะตรังที่เดียวนะครับจริงๆแล้วต้องเป็นทุกพื้นที่เลยที่มีเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมนะสวนสาธารณะอะไรพวกนี้หรือว่าจริงๆอ่ะต้องเป็นทุกที่เลยนะครับที่พวกเราทุกคนจะต้องร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องราวของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อที่จะนะลดภาวะโลกร้อนนะครับที่เราเกิดภัยเกิดเหตุนะครับภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะภัยของฝุ่น พี เอ็ม เลยนะภัยของพายุอะไรพวกนี้นะครับหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ภัยปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือว่าอนาคตที่ยังไม่เกิดนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่านะมีเรื่องราวของคนเราเนี่ยแหละนะครับบางส่วนเนี่ยนะที่ไปทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับก็อาจจะทำให้เกิดนะที่เป็นประเด็นหลักๆเลยและที่กำลังแก้อยู่ก็คือเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับเรื่องราวที่นะครับทุกคนในโลกนี้กำลังเผชิญอยู่เพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นเลยนะครับทุกพื้นที่ก็ช่วยกันนะครับที่จะช่วยกันอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับให้นะคงอยู่นะครับตราบไปจนถึงชั่วรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างน้อยๆก็นะลดภาวะถ้าทำได้เนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะช่วยลดภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะหรือไม่ก็อาจจะช่วยนะครับลดภาวะโลกร้อนที่เป็นอยู่นะจากหนักนะหนักหน่วงอยู่เนี่ยให้เบาลงก็เป็นได้นะครับก็ตอนนี้หลายหน่วยงานก็ช่วยกันผลักดันในเรื่องราวของการลดภาวะโลกร้อนอยู่ณขณะนี้เลยนะครับแล้วก็นะทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะจากเทศบาลนครตรังนะดำเนินการขุดลอกวัชพืชในสระน้ำรอบสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ เก้าสิบห้าเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำเพิ่มเอ่อเพิ่มทัศนียภาพและส่งเสริมระบบนิเวศในพื้นที่ครับช่วงวิทย์สถานโลกช่วงหน้านะครับนะช่วงต่อไปนี้แหละนะครับเรื่องราวของรถเอ่อมินิแวนไฟฟ้านะครับนวเอ่อนวัตกรรมขนส่งอัจฉริยะเพื่อสิ่งแวดล้อมนะเรื่องราวนี้น่าสนใจอย่างยิ่งนะถ้าฟังรายการวิทย์ดีเด็ดมาโดยตลอดจะมีเรื่องราวของยานพาหนะนะที่ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับรถมินิแวนไฟฟ้าก็เช่นกันเดี๋ยวช่วงของวิทย์สถานโลกมาฟังต่อครับ
ช่วงวิทยสถานโลก
วิสดารโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับสำหรับเรื่องราวของรถมินิแวนครับน นวัตกรรมขนส่งสินค้าช่วยลดมลพิษและประหยัดพลังงานเปิดตัวโดยเน้นประสิทธิภาพการขนส่งในเมืองและออกแบบให้ใช้งานได้ยาวนานสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องความยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับเทคโนโลยีการขนส่งด้วยยานพาหนะพลังงานไฟฟ้ากำลังเป็นที่สนใจมากขึ้นในยุคที่ความต้องการลดมลพิษและการอนุรักษ์พลังงานเป็นเรื่องสำคัญล่าสุดครับรถมินิแวนไฟฟ้าที่พัฒนาโดยบริษัท อี แอล เอ็ม Mobility สัญชาติอังกฤษครับได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยเน้นประสิทธิภาพในการขนส่งสินค้าในเมืองและการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รถมินิแวนไฟฟ้า Evo นะ Evo เนี่ยนะ เป็นผลงานของบริษัท อี แอล เอ็ม Mobility นะซึ่งมีฐานการผลิตอยู่ในอังกฤษนะครับบริษัทนี้ทำธุรกิจหลักในการพัฒนารถไฟฟ้าสำหรับการขนส่งเชิงพาณิชย์และการและตอบสนองต่อความต้องการด้านสิ่งแวดล้อมยานพาหนะนี้ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงความประหยัดพลังงานนะและก็ความสะดวกสบายของผู้ใช้งานโดยสามารถใช้ได้ทั้งในเขตเมืองและพื้นที่ชนบทตัวรถใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีประสิทธิภาพสูงซึ่งสามารถชาร์จไฟได้อย่างรวดเร็วและมีระยะทางการขับขี่ที่ยาวนานขึ้นนอกจากนี้แบตเตอรี่ยังได้รับการพัฒนาให้ทนทานต่อการใช้งานในระยะยาวทำให้เหมาะสำหรับการขนส่งสินค้าหนักในเขตเมืองโดยไม่ต้องชาร์จบ่อยครั้งนะครับซึ่งช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานและเวลาในการขนส่งการออกแบบรถมินิแวนนี้เน้นการประหยัดพลังงานและความสามารถในการขนส่งสินค้าที่มีน้ำหนักมากตัวถังของรถถูกผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสามารถรองรับสินค้าที่มีขนาดใหญ่และหลากหลายประเภทนอกจากนี้ครับวัสดุที่ใช้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยมีการใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตเพื่อลดปริมาณขยะและส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าระบบขับเคลื่อนของรถมินิแวนไฟฟ้ายังมีการติดตั้งเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติขั้นสูงเลยนะฮะซึ่งทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่นเทคโนโลยีนี้ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุและทำให้การขนส่งสินค้าเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากการใช้งานในเขตเมืองนะครับรถมินิแวนไฟฟ้ารุ่นนี้ยังถูกพัฒนาให้สามารถขนส่งสินค้าในพื้นที่ชนบทได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมุ่งหวังที่จะช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรถมินิแวนไฟฟ้าได้สะท้อนถึงการพัฒนาเทคโนโลยีที่ตอบสนองต่อความต้องการของด้านนะความต้องการด้านการขนส่งและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันด้วยการออกแบบที่เน้นการประหยัดพลังงานและการขนส่งที่มีประสิทธิภาพรถรุ่นนี้ครับเป็นตัวอย่างของนวัตกรรมที่มุ่งสู่การลดมลพิษและสร้างความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการขนส่งครับอ่ะก็นะเป็นอีกหนึ่งยานพาหนะนะครับที่เป็นสมาชิกใหม่นะที่นะมาช่วย มาช่วยให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับมาช่วยสำหรับการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะครับก็อย่างว่ายานพาหนะเดี๋ยวนี้ที่ออกมาทั่วโลกเลยนะครับนะผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับนะไทยเราก็ไทยเรามีด้วยเหมือนกันแหละนะครับเกี่ยวกับรถยนต์นะพลังงานไฟฟ้านะแทนที่จะใช้พลังงานน้ำมันนะครับก็ใช้พลังงานไฟฟ้าเลยเดี๋ยวนี้ออกมานะครับหลายภาคส่วนเริ่มนะที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็นะครับทางภาครัฐเองก็สนับสนุนในเรื่องของการนะให้คนเรานะครับนะที่ใช้รถใช้ถนนกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้านะหรือว่านะยานพาหนะที่เป็นไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นก็คือเข้าถึงมากยิ่งขึ้นเนี่ยแหละนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นการลดมลพิษนะครับลด ภาวะโลกร้อนแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะอ่ะก็ได้หลายประการเลยนะครับนี่คือวิทย์สถานโลกนะครับท้ายรายการแล้วครับคุณผู้ฟังนะถ้าคุณผู้ฟังอยากจะฟังรายการหรืออยากจะรับชมรายการไหนนะครับของเอ่อ YouTube RMUTP Live นะไม่ยากเลยเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live แล้วเลือกคลิปนะครับนะคลิปรายการแล้วก็ตอนนั้นๆนะครับที่คุณอยากจะรับชมรับฟังนะครับก็คลิกเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะรับชมหรือรับฟังกันได้นะครับอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด